อี พี สี่ร้อยแปดสิบสอง กิเลสคือโพธิ โลภโกรธหลงแสนน่ารัก จากข้อความธรรมทั่วไป เราทุกคนต่างมีปีศาจอยู่ภายใน ที่ต้องต่อสู้ เราเรียกปีศาจเหล่านั้นว่าความกลัว ความเกลียดชังและความโกรธ หากคุณไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ ถึงแม้จะมีชีวิตถึงร้อยปี ก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรม นพตอบธรรมที่ฟังดูดี และธรรมแห่งปัญญาที่มองต่างมุม มันก็อาจทำให้เราได้ขยายมุมมองแจ้งขึ้นได้อยู่นะ ใช่ข้อความนี้ถูกต้องทางโลก สามดี และถูกในมิติ สี่ดี ของผู้มุ่งไปเป็นเทวดานางฟ้าใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ แต่นั่นไม่ใช่ถูกแห่งธรรมของการพ้นโลกเป็นแน่ คนทางโลกทางธรรมเทวดาควรต้านผลักกำจัดกิเลสนั้นซะ แต่ธรรมผู้พ้นโลกทั้ง สามสิบเอ็ด ภพนั้น เขาจะหลอมรวมยอมรับเข้าใจไปเลย จริตของเราชอบแบบไหนเอาเลย ไร้ถูกผิดในใจตน ดีงามในทุกทาง นั้นเรามารู้อีกมุมมองหนึ่งของธรรมผู้พ้นโลกในมิติ ห้าดี กันเถอะ ทำไมต้องต่อสู้ต้านผลัก ปฏิเสธอยากกำจัดอัตตาของดำฝ่ายมืด โลภโกรธหลง กลัวเกลียดนั้นด้วยนะ ก็เพราะเรายังไม่แจ้งจิตหนึ่งมิติห้าบวก เมื่อยังรู้สึกแยกจาก ยังมีดีชั่วบุญบาป เทวดากับมารร้าย ขาวดำมืดสว่าง ชอบไม่ชอบ นรกสวรรค์ ยังมีถูกผิดในใจตนอยู่นั่นเอง วันใดเราแจ้งจิตหนึ่งทุกอารมณ์ ล้วนเป็นจิตพระเจ้า ดำรงอยู่ใน ดี เอ็น เอ ทุกเซลล์อะตอม อารมณ์ อากาศ ก็มีสิ่งใดที่นิพพานพระเจ้าไม่ได้ดำรงอยู่ล่ะ ก็มันไม่มีนะสิ เราจะต้านผลักกิเลสที่มีพระเจ้า สถิตอยู่ภายในนั้นได้อย่างไรกันเล่า ความว่างแห่งนิพพาน คือมีทั้งหมด รู้ทั้งหมดในความว่างนั้น รู้โลก รู้ธรรม รู้อารมณ์ รู้กิเลส รู้โลกี เรียนรู้เล่นทั้งหมดไปเลย แต่ไม่ยึดติดกับอะไรเลย จิตอิสระ ดังน้ำกลิ้งบนใบบอน จึงพ้นโลก พ้น สามสิบเอ็ด ภพเช่นนี้ เดิมแท้เราเป็นนิพพานอยู่แล้ว แต่เป็นนิพพานดิบ ดิบและดิบ เพราะข้างบนมันไม่มีอะไรให้เล่น มันนิ่งว่างแต่ทรงพลัง แต่ก็ไร้การสร้างสรรค์ ไม่ขยับขยายตัวเช่นกัน เราจึงต้องลงมาในโลกมายานี้เพื่อเล่น เรียนรู้ในอารมณ์ต่างๆอยู่นี่ไง กิเลสจึงเป็นโพธิ ทุกข์ แปดหมื่นสี่พัน อารมณ์ จึงเป็นครู เพื่อให้เราได้เรียนรู้ เข้าใจและวางลง หากเรามุ่งแต่ต้านผลัก อยากกำจัดอารมณ์กิเลส ก็คือเรากำลังพยายามโดดเรียน ไม่อยากสอบนั่นเอง แล้วเราจะยกระดับจิต สู่นิพพานสุข สุขและสุข กลับคืนบ้านเดิมได้อย่างไร ที่เรารู้สึกในทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะข้างในรู้สึกต้านผลัก ต่อสู้ อยากเอาชนะอะไรบางอย่างอยู่ไม่ใช่หรือ ทั้งอยากเอาชนะทางโลก แล้วเราจะพยายามเอาชนะทางธรรมอีก แล้วมันจะต่างอะไรกัน แค่ย้ายบทละครจากการยึดชนะทางโลก มายึดชนะทางธรรม มันแค่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจ ว่าฉันนี่ละเก่งกาจสามารถ เป็นผู้ชนะมาร ครูออกข้อสอบได้ ชนะครูก็คือการสอบตก เข้าใจยัง สิ่งที่ชนะคือการกดข่ม อยากกำจัดกิเลส กดข่มจนเสื่อมจนตายด้าน ไร้อารมณ์ อย่างนี้หรือเรียกว่าชนะ มันก็ได้แค่เป็นการเพิ่มเชื้อไฟแห่งอัตตา ความทะนงตนให้เราได้มีตบะมีฤทธิ์ เพื่อไปเล่นในบทละครของเทพพรหมผี ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิต่อไปก็เท่านั้น มันไม่ได้สอบผ่านพ้นโลกไปจริงๆเสียที่ไหน หลายคนรู้สึกได้เองนี้ว่า ภายนอกที่ดูสงบทรงตบะ จนอารมณ์เสื่อมนั้น แต่ภายในคุกรุ่น ร้อนรุ่มอยู่ภายใน รอเวลาที่จะปะทุขึ้นมา มันเป็นเพียงหินทับหญ้า แต่บางคนที่ทรงอารมณ์นี้ หากเขาได้โกรธขึ้นมา ทำไมมันรุนแรงกว่าคนทั่วไปจังนะ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตเขาก่อนว่า จิตนั้นดังโคนันทะ มันทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม อยากลืมกลับจำ อยากจำกลับลืม อยากไม่โกรธยิ่งโกรธ ไม่อยากคิดฟุ้ง เว่นเว้อ และวกวน สุดท้ายไม่อยากทุกข์จะยิ่งทุกข์ อยากพ้นโลกจึงยิ่งไม่พ้นนั่นเอง การกำจัดกิเลสนั้น พุทธองค์ทรงสอนทั้งทางยาก ง่าย และสั้นตรง เมื่อพุทธองค์ทรงสอนทางง่าย ฤาษีโยคี เหล่าพรหมนั้นไม่พึงใจ จึงต้องเอาทางยากแห่งการกดข่มกิเลส สอนให้เขา เพราะเขาติดความภูมิใจแค่นั้นเอง แมวไม่ว่าสีอะไร ขอให้เขาจับหนูได้เป็นพอ ทำทางยากทางง่าย ขอให้ดับกิเลสได้เป็นพอ การกำจัดกิเลสนั้น จะหักดิบกดข่มก็ได้ หรือจะเสพอารมณ์หมาย เข้าใจในกิเลสจนเบื่อเซ็งเอียนไปเลยก็ดี สุดท้ายมันละคลายอารมณ์นั้นได้เอง เช่นกันไม่ใช่หรือ หากเราเหนื่อยกับการต่อสู้ต้านผลัก อยากเอาชนะอารมณ์ โลภโกรธหลงเขาไม่ได้สักที ก็รักโลภโกรธหลงเขาไปเลยก็ง่ายดีนะ เมื่อเราอยากกำจัดปฏิเสธสิ่งใด สิ่งนั้นยังคงอยู่ทนทานนานปี ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว เรียนรู้กิเลสคือโพธิ เขามีมุมน่ารักของเขาอยู่นะ ค้นหาเขาให้เจอ เราก็จะอิสระจากเขาโดยปริยาย โลภที่ไม่เบียดเบียนใคร โลภไปเลย มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความขยัน เป็นพลังบวกได้เอง โกรธที่ไม่เบียดเบียนกระแทกใคร ด่าใส่กระจกเขียนระบายก็ได้นี้ โกรธนั้นเขาแปลเปลี่ยน ไปเป็นอารมณ์ขับเคลื่อนให้กับชีวิตก็ได้เช่นกัน หลายคนที่เจริญในหน้าที่การงาน เพราะโดนดูถูกด่าทอ จนทำให้โกรธ จึงฮึดสู้ชีวิตขึ้นมา นี้ไม่ใช่หรือ สิ่งที่เราต้องขอบคุณความโกรธในครั้งนั้น แล้วทำไมเราโกรธ เราก็แค่อยากมีตัวมีตน อยากเป็นคนสำคัญ พยายามชูไม้ชูมือ ฉันโกรธ ฉันงอนเธออยู่นะ สนใจฉันหน่อยสิ ก็อดีตหรืออดีตชาติ เราเคยโกรธมาก่อน เขาเป็นพลังงานเก่าที่ตกค้าง เขาจึงต้องการล้างตัวเองออกมา เราจึงวนโกรธเพื่อระบายพลังงานเก่านี้ให้ออกมา ยิ่งกดข่มไม่ให้โกรธ เราจึงยิ่งอึดอัด เพียงอนุญาตให้ตัวเองโกรธ แบบไม่เดือดร้อนใคร กรรมโกรธได้ปะทุล้างออกมาแล้ว เขาก็จะไม่วิ่งไปต่อคิว วนเวียนทำให้โกรธเช่นนี้อีกเลย และเราโกรธมาแบบนี้ หลายหมื่นชาติแล้วนี้ เพียงอนุญาตให้เขาได้ล้างกรรมโกรธเช่นนี้บ่อยๆ เขาก็ค่อยๆหมดกรรมต่อคิวไปเอง เราอยากให้ชีวิตรายวันของเราสุขแบบไหน ก็เพียงต่อกรรมใหม่ ล้างกรรมเก่า ต่อกรรมสุขใหม่ที่ดีๆไปเรื่อยๆ ทุกวันต่อแต่นี้ก็ไร้ทุกข์ ไร้กรรมต่อคิวอีกเลย หรือหากต้องการล้างกรรมเร็วๆ เพียงอย่าเผลอไปคิดปรุงต่อ อย่าไปใส่พริกขิงข่าตะไคร้ ไปใส่ลงไปให้เป็นกรรมใหม่ วนไปต่อคิวอีก ก็ใช้สติเบาๆของความเป็นพุทธะพระเจ้า เข้าไปแค่ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณและดูความโกรธไปเบาๆ เพียงดูความเกลียดไม่พอใจ ความไม่ได้ดังใจ แค่ดูการล้างความโกรธนี้ได้อย่างฉมังไปเลย หลงล่ะ หลงที่ไม่เดือดร้อนใคร มันทำให้เรากลับมารัก โอบกอดเห็นตัวเองมีค่า ดีกว่าโลกซึมเศร้าอยู่นะ เพราะคนที่ฆ่าตัวเองตาย เขาไม่คิดจะรักหลงตัวเองเลย และหลงนี้อีกนั่นล่ะ หลงจนทนทุกข์ทรมาน ทุกข์จนขยายสุดๆ เราจะแสวงหาสัจธรรมเพื่อพ้นทุกข์ไปเอง นี้เราควรขอบคุณการหลง ทุกข์กลัวนี้ไม่ใช่หรือ ถ้าเราไม่ทุกข์ไม่หลง ไม่กลัวเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก เราคงไม่คิดแสวงหาหนทางพ้นทุกข์เป็นแน่ เอ๊ะ แถมอีกนิด วันใดเธอยังเบื่อโลก เซ็งโลก อยากหนีโลก อยากพ้นโลก ยิ่งเบื่อยิ่งอยากหนี เธอยิ่งจะจมอยู่บนโลกมายานี้ไปยาวนานยิ่งขึ้นนะ เหมือนสูตรโคนันทะอีกนั่นล่ะ จิตเขามักทำตรงกันข้าม ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเข้าใจเขาจะหายไป วันใดสอบผ่านเรื่องการเบื่อโลก ยอมรับเต็มใจสุขใจ ขอบคุณในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ และรู้สึกที่นี่คือบ้าน ก็จะกลับบ้านภายในจริงๆได้เสียที สุขณจิตปัจจุบันไม่ต้องรอคอย หรือจะรอความสุขในอนาคตการ สุขตอนนี้ไม่ใช่รอให้ตาย แล้วจึงจะสุขมันเป็นไปไม่ได้ นี้ล่ะจึงพ้นโลกได้จริง มรณสติเป็นสมดุล กับมรณะเกินพอดี ยิ่งจดจ่อเตรียมตัวตายมากเกินไป มันเป็นการรอคอยความตาย มันจะยิ่งตายยากตายเย็น การรอคอยความตายนี้เรียกว่า การทนอยู่ มันจะสังกตายไร้การสร้างสรรค์ เป็นจิตเบื่อที่เห็นแก่ตัว ในด้านจิตวิญญาณที่แปลว่า เธอช่างเสียชาติเกิด ไม่ยอมขยับจิตแห่งการเรียนรู้สร้างสรรค์อะไรเลย จิตที่ว่างๆเชิงลบ ที่เบื่อหน่ายเซ็งโลก ไร้การกระตือรือร้น ไม่มีพลังชีวิตความสดชื่น ไร้สร้างสรรค์ สิ่งนี้เรียกว่านิวรณ์ไม่ใช่นิพพาน เข้าใจตรงกันนะ เธอต้องเข้าใจให้ชัดก่อนว่า สุขปัจจุบันอนาคตจึงจะสุข เพราะเธอได้กำหนดเสกนะจิตปัจจุบันเข้าไปเสียแล้ว เบื่อโลกนะจิตปัจจุบัน ตายไปก็ยิ่งเบื่อยิ่งบน เบื่อนี้จิตจึงหนักหนัก หนักนี้จึงสอบไม่ผ่าน จึงไม่อาจพ้นโลกได้ วันใดเธอยอมรับเข้าใจและสุข พระพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้สุขและเบิกบาน ยอมรับได้จิตจึงสุข และสุขนี้เขาเบาเบาเบา จนลอยพ้นจากโลกมายา สอบผ่านกลับบ้านเดิมไปได้เลย ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ